สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น map Forsaken กันนะครับ เดี๋ยวรอ map โหลดก่อนนะครับ เสียงมันอาจจะดังนิดนึงนะครับ ตัวของ map นะครับ เดี๋ยวรอ map เริ่มต้นก่อนนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากให้พี่รับชุดแบบนี้แล้วก็สอนแต่งตัวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะไปสอนแต่งในคลิปหน้านะครับ แต่อาจจะลงเร็วๆนี้นะครับ อะไรนะ ถ้าแนะนำนะครับ พี่แนะนำครูขีดเลยครูขีดหรือพี่เล่นพอได้ แต่ก็ไม่ได้ตึงนะครับ แต่พี่แนะนำให้เล่นครูขีด โนรินะครับ เริ่มจากโนริต่อเลย โคตรโหด พี่เป็น007จริงๆมาแล้วตอนนั้น คือนะครับพี่ด้วย เดี๋ยวพี่ต้องสปอนนี่โนริตัวนี้ วับดีวับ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  วับยังครับ เดี๋ยวพี่ผมซ่อมไฟนะครับ จะมาปะวะ คิดว่ามันจะมาไหมทุกคน พี่ว่ามันยังไงมันก็ต้องมา มันต้องมาเซตดีอพี่แน่ๆนอน เพราะตัวนี้มันชอบเซตดีอคน โดยเฉพาะไอเจสันเนี่ยหรือตอนนี้มันน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็น Slasher แล้วนะครับ เพราะว่าเพื่อป้องกันลิขสิทธิ์นะครับ เหลือป้องกัน การถูกแบนของ Forsaken ครับ โนริ มันมาแล้ว พี่วางแผนไว้ ลอง ถ้าเราเจอโนริก็เอาไปก่อนนะครับ โดยเฉพาะเสียงเพลงนะเราต้องเปิดเสียงดังๆเลยนะครับ ดังกึกก้องเลยก็ได้ แต่ว่าพี่ไม่แนะนำ ที่แนะนำพี่พูดผิดนะครับ skill ที่3ใครใช้เป็นก็มาบอกพี่ได้นะ เพราะว่าพี่ใช้ไม่เป็น หนีที่เพื่อนรออะไร นั่นไง เฮ้ยยิงโดนด้วย โคตรหล่อครับ เฮ้ยตัวจริงด้วย ขอบคุณมาก เฮ้ยช่วยกันก่อนนะน้อง โอ้โหตาย หลบได้หลบได้ พี่ว่าพี่ตายกับรอบนี้ แต่พอมันอยู่ได้ไง แต่ว่ามันไม่เป็นอะไรที่สนุกครับ และใครที่ยัง เล่น Forsaken แต่ยังเล่นไม่เป็นเนี่ย พี่จะบอกให้นะครับว่าตัวเนี้ยคือคู่ขีดนะ เนี่ยวะ ไม่ใช่นะครับ แบบนั้น เมื่อกี้พี่วาดรูปผิดนะ ตัวนี้นะครับคู่ขีด ถ้าใครมองไม่เห็นรู้เห็น เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ แป๊บนะครับ เดี๋ยวพี่เลือกสีเป็นสีม่วงนะครับเลย ชัดเจนนะครับนี่ครับครูขีด ตัวที่พี่วงเอาไว้เลยนะครับครูขีดนะครับ ส่วน 007 N7 เนี่ยพี่ก็แนะนำนะครับในเหล่า Survivor ที่ระดับนี้พวกฆาตกรนะครับ 007 N7 คือตัวนี้นะครับ ส่วนเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายให้นะครับ ในตัวของโนริ ซึ่งโนริเนี่ยมันสามารถวาร์ปได้สำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้เคยเล่น Forsaken นะครับ หรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่ แต่ว่า ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าหรือว่าเคยเล่นแล้วเนี่ย พี่ก็ขอโทษด้วยนะครับ คือพี่ก็ไม่ได้เล่น Forsaken เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่พี่ก็พอเล่นได้นะครับ ไม่ได้แบบกากแล้วก็ไม่ได้โหดมาก เห็นไหมครับ ผู้รอดชีวิต เฮ้ยชนะ เราตายนะครับ ไม่เป็นไร นี่มาแล้วเนี่ย คนนี้มันเป็นใครครับ ใครรู้ก็ฝากบอกพี่ด้วยพี่ไม่รู้นะครับ
เฮ้ยพี่ติออกไปนอกได้
เมื่อกี้เสียงอาจจะแบบ เป็นน้องพี่เองนะครับอย่าไปสนใจนะครับเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องเลย ตอนนี้เขาขี่สกีนะครับ มันมาแล้วนะ เชเลสกี้กำลังทำไฟอยู่นะครับ ส่วนอันนั้นคือ ฆาตกรในตานี้ของ ตรงนู้นนะ คือในรอบนี้พี่ก็ว่าไม่มีอะไรมากนะครับ ขอเลิกอัดคลิป บ๊ายบายนะครับ เลิกอัดคลิปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย see you ครับ